ถ่ายคลิปเลยตอนตับ
บ่บ่ได้ เป็นเผ็ด
สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยู วันนี้เรามาอยู่กับเมนู ตำปลาร้าทานแก้มกับหนังไก่ย่างเตาถ่านนะครับผม สีสันน่าทานมากครับผม แล้วก็ มีกะหล่ำแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยครับ ทานคู่กันเข้ากันมากๆเลยครับ มาครับผมมาลุยกันเลย ครับผมขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะครับ มาผมขอชิมน้ำปลาร้าก่อนครับ อืม อ๋อนัวมากเพื่อนๆขออนุญาตนะครับ คำโตๆเพื่อนๆมา อืม นะครับตามด้วยหนังไก่ เข้ากันมากครับเพื่อนๆ มะเขือเทศ ผมชอบมากเพื่อนๆปลาร้ากับข้าวเหนียว สุดยอดเลยครับ ชื่นใจ อืม มาครับคำสุดท้าย ครับผมเฮ้ยมาสวัสดี ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูวันนี้ครับผมโหแซ่บมากเฮ้ย เฟียอะไรมาเฟียโอ้สุดยอดเลยครับผมหอมมากๆแล้วก็อร่อยมากๆนะครับปลาร้าแบบ นัวมากๆเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับคลิปหน้าผมจะทานอะไรให้เพื่อนดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมูหลานบ๊ายบายแล้ว น่ากินจังเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ